วันนี้ตรงกับวันที่ 11 มีนาคม 2566 ตอนนี้อยู่ที่ป่าสวนทุเรียน บ้านคุณบุญพอ สวนคุณบุญพอ สวนลาย ที่จันทบุรีบนเนื้อที่ 90 ไร่ เต็มไปด้วยป่าทุเรียนทั้งหมด ทั้งหลายพันรวมตัวกันที่นี่กำลังแข่งกันออกผล เร่งผลผลิตอย่างแรง ใครที่ต้องการอยากจะมาอุดหนุน ชิมรสทุเรียน ไร่สวนคุณบุญพอ ก็ขอเชิญเสิร์ชหาได้ใน Google พิมพ์คำว่าสวนคุณพอ คุณบุญพอนะ พิมพ์ว่าสวนคุณบุญพอก็จะขึ้นแล้ว โอเคนะ วันนี้ขออำลาพาจาก หลังจากที่ได้มาเยี่ยม เป็นเวลา 1 คืน 2 คืน 2 วันเนาะ